ครับสวัสดีครับผมโอชนะจนนะครับวันนี้มาพบปะพูดคุยเรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นำเอาเหรียญในซีรีส์ของ เหรียญที่มีการจัดสร้างในรูปแบบของ วิชาพญาเสือของหลวงปู่มาให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับหลังจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมทำคลิปเล่าเรื่อง เสมาหัวเสือไปแล้ววันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เหรียญรุ่น เสมาราชันพยัคฆ์ ซึ่งเป็นวิชาเสืออีก หนึ่งรุ่นที่หลวงปู่นะครับได้ปลุกเสกไว้นะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมนะครับวันนี้มีมาหลายเนื้อ มีทั้งทองแดงหน้ากาก ทองฝาบาทแล้วก็ทองฝาบาทลงยานะครับ แล้วก็ทองฝาบาทเพียวๆนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีความสวยงามนะครับรูปแบบ การจัดสร้างเนี่ยเป็น เสมาซึ่งเป็นเหรียญรูปทรงยอดนิยมเลย การออกแบบเนี่ย งดงามด้วยนะครับวิจิตรมาก แล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยปราณีตมากๆนะครับเป็นเสมาแล้วก็มีลายกนกลายไทยยกซุ้มมี ลายดอกมีพุ่มข้าวบินต่างๆมีเถาต่างๆเนี่ย นะครับเต็มไปหมดแล้วก็มีการออกแบบเป็นสัญลักษณ์ของเสือนะครับแฝงไว้ด้วย ด้านหน้าเนี่ยเป็น รูปของหลวงปู่นะครับในลักษณะครึ่งองค์นะครับน่าจะเป็นท่ายืนนะครับท่านี้แกะได้เหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับแล้วก็มีการลงยาต่างๆเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยดีมากๆเลย เหรียญรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกในปีหกสี่นะครับแล้วก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับเกจิในภาคอีสานของเรา ด้านล่างใต้องค์หลวงปู่นะครับเป็นแกะเป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับไปชมที่ด้านหลัง ด้านหลังนะครับเป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับไม่มีการลงยา อักขระพระคาถาในนี้หนึ่งชุดเป็นหัวใจของพญาเสือโคร่ง จะเห็นได้ว่าวิชาพญาเสือโคร่งเนี่ยเป็นวิชาที่คนไทยเราเนี่ยนิยมใช้ไม่ว่าจะทั่วทุกภาคเลยนะครับทั้งภาคกลางภาคอีสานของเราเนี่ยชอบใช้เพราะว่าเสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีตบะมีเดชะนะครับจะเด่นทางด้าน อำนาจวาสนาทั้งบารมีต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีเมตตามีมหาเสน่ห์ไปในตัวด้วยนะครับจะเห็นจากลายสัก ที่เกจิครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับได้มีการสักไม่ว่าจะเป็นเสือเพ่นเสือโผนเสือหัวขาดนะครับซึ่งจะเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีแล้วก็จะเป็นพวกเสือเหลียวหลังนะครับเป็นเสือเหลียวหลัง ซึ่งจะเด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ด้านหลังเนี่ยมีพระคาถาแล้วก็มียันยุนยุนหนึ่งชุดนะครับยันเนี่ยจะมีลักษณะความแปลกตามตำรับของหลวงปู่นะครับซึ่งจะลงพระคาถาไว้ว่าพระศรีหะ พยัคโคนะครับเป็นหัวใจของพญาเสือแล้วก็มี ลักษณะเหมือนเลขหนึ่งไทยม้วนๆนะครับเหมือนยันนะกอย่า หรือบางครั้งเนี่ยก็เหมือนตัวเสี้ยนอีสานนะครับตัวเสี้ยน ถือว่าเป็นยันโบราณนะครับ ตัวเสี้ยนจริงๆเนี่ยไม่ใช่อักษรนะครับแต่จะเป็นลักษณะของยันที่สำเร็จแล้วที่ครูบาอาจารย์เนี่ยถ่ายทอดสืบต่อกันมาเรื่อยๆไม่มีในภาษาไม่มีใน ภาษาเขียนและภาษาพูดนะครับ แต่มีความพิสดารก็คือมีความขลังมากๆนะครับความเข้มขลังของตัวอักษรเสี้ยนโบราณเนี่ยซึ่ง เชื่อกันว่าคนที่เริ่ม นะครับ มีการสักเรื่องตัวเสี้ยนตัวเสี้ยนโบราณเนี่ย ก็คือคนลาวทุ่งกุลานะครับซึ่งจุดกึ่งกลางเนี่ยอยู่ทางร้อยเอ็ดสารคามยโสธรประมาณนี้นะครับกาฬสินธุ์อันนี้นะครับ ซึ่งครูบาอาจารย์ในยุคโบราณเก่าๆเนี่ยนิยมใช้ในการสัก ว่ากันว่านะครับคนเราเนี่ยต่อให้ชั่วช้าสารเลวแค่ไหนนะครับแต่ถ้ามีตัวเสี้ยนสักในตัวเนี่ยห้าตัวเนี่ยเชื่อกันว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยมีคำว่ารวยล้าน นะครับ ราชันพยัคฆ์รุ่น ทวีโภคทรัพย์รวยล้านล้านนะครับแล้วก็ มีระบุพศการจัดสร้างชัดเจนนะครับสองห้าหกสี่ วัดโพสีสะอาดบ้านแกแปะ ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ นะครับคราวนี้จะให้ชมหลายๆเหรียญนะครับวันนี้เนี่ยขอจบคลิปด้วยเหรียญ ราชันพยัคฆ์นะครับของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ มีหลายเหรียญหลายเนื้อให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ